เพจดังฟาดเดือดคนวิจารณ์ความสัมพันธ์คู่ แอฟ นนกุล ไม่เหมาะสมกัน หลังจากที่ก่อนหน้านี้ นนกุลชานนท์เปิดเผยว่ากำลังศึกษาดูใจกับแอฟทักษอร ก็มักจะมีโมเมนต์หวานๆออกมาให้แฟนคลับได้เห็นกันอยู่บ่อยๆ ทำเอาแฟนคลับหลายคนที่ได้เห็นพากันฟินไปตามๆกัน โดยล่าสุดทางด้านนนกุลชานนท์ได้ลงภาพโปรโมทละคร หารักด้วยใจเธอ ที่เล่นคู่กับแอฟทักษอร ก็มีคนในวงการบันเทิงและแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมความน่ารักของทั้งคู่ แต่ก็มีชาวเน็ตรายหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์แรง ระบุว่าผู้หญิงแล้วไม่เหมาะสมกันเลย เหมือนลูกกับแม่เลย ซึ่งก็มีบรรดาแฟนคลับคนอื่นๆเข้ามาฟาดกลับคอมเมนต์ดังกล่าวมากมาย ล่าสุดทางด้าน เจ๊มอย 108 เคลื่อนไหวถึงประเด็นดังกล่าวตอบกลับคนที่วิพากษ์วิจารณ์ระบุว่า ชาวเน็ตไม่สมกันเลยเหมือนลูกกับแม่เลย กูสรนหัดยินดีกับความสุขของคนอื่นบ้าง เกิดมาชาติหน้าจะได้มีคนรักเขาจะเหมาะสมกันหรือไม่ มากกว่า ไม่ใช่คำถามที่เขาต้องแคร์เขาเลือกคนที่ชอบมากกว่าคนที่ทุกคนบอกว่าใช่เว้ย เครื่องหมายสี่เหลี่ยมอีพิมเมียนนกุลกิ๊กพิธา